เรื่องเล่าสอนใจดอกไม้สองดอก บทเรียนของรักแท้ ในสวนแห่งหนึ่ง มีดอกไม้สองดอกเติบโตอยู่ใกล้กัน ดอกแรกเป็นดอกกุหลาบสีแดงสด บานสวยงามส่งกลิ่นหอมฟุ้ง ใครผ่านไปมาก็ต้องหยุดชื่นชม อีกดอกเป็นทานตะวันเล็กๆที่เติบโตเงียบๆหันหน้าตามดวงอาทิตย์ไปทุกวัน วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่พัดผ่านสวน ทุกคนต่างวิตกว่าดอกไม้ทั้งสองจะเป็นอย่างไร เมื่อพายุสงบลง ดอกกุหลาบที่สวยงามกลับร่วงโรยอย่างรวดเร็ว กลีบดอกหลุดร่วงจนหมดสิ้น แต่ทานตะวันเล็กๆกลับยังยืนต้นอยู่ได้ แม้จะโอนเอ็นตามแรงลมแต่ก็ไม่หักโค่น ผีเสื้อน้อยที่บินผ่านมาจึงถามทานตะวันว่าทำไมถึงแข็งแรงนัก ทานตะวันตอบว่า
ฉันอาจไม่ได้สวยงามเท่ากุหลาบ แต่ฉันมีรากที่หยั่งลึกและลำต้นที่ยืดหยุ่น เพราะฉันใช้เวลาเติบโตอย่างมั่นคง ไม่ได้รีบร้อนที่จะบานสวย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักก็เช่นกัน ความรักที่แท้จริงต้องค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง มีรากฐานที่แข็งแรง ไม่ใช่แค่ความสวยงามภายนอกที่เห็นชั่วครั้งชั่วคราว เพราะเมื่อเจอพายุชีวิต ความรักที่แท้จริงเท่านั้นที่จะยืนหยัดอยู่ได้